วันที่28มกราคม2 5 6 8เป็นครั้งที่26ของพระเจ้าในธนวัตรศูน5ขอถวายเสียงสวดสัพยายพระสูตรพระปริศและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรึกได้มีสมาธิจ,จดจอ่อในอัคระเยันชนะในบทส่วนอย่างตอนน่อเนื่องด้วยเทินบทที่1บท บทชุมนุมเทวดาสามันตาจักราเวสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชาสัสุนันตุสาัขาโมขะทางังชาเคกาเมจรูเปคิริศิขราตาเตจันตลิเขวิมาเนที่เปรัตเถจักาเมตารุวะนะคะหาเนเคหาวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชะละ ฐาละวิษเมยักษ์ขันทพะนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจะนังสาธบโวมเมสุนันตุทำม,มัสสวาะกาโลอายมพัททนตาทำม,มัสสวาะกาโลอายมพัททนตาทำม,มัสสวาะกาโลอายมพัททนตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการยนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการยนะธรรมังอภิปูชยามะ อิมินาสการีนะสังขังมิปูชยามะบทที่สาบทกร,ร,ราอารัตนะตรัยอรหังสมาสัพุทธัวพควาพุทธังพะควานตังอภิบาเทมิสวาคาโตัวพรคขวาตาธรมโมธรรมังนมัาสามสุปฏิปันโนพะคขวตัวสาวกสังพโคสังขังนมามิบทที่สี่บทส่วนน้ัประการสิทธิคาถา นักโมตัสสะพระควัตตุรหัตตสัมมสา the มสัมพุทธัสสะนักโมตัสสะพระควัตตุรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนักโมตัสสะพระควัตตุรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสรณะขมะนาปาฐะพุทธังสรนังคัจฉามิธรรมังสรนังคัจฉามิสังคังสรนังคัจฉามิพุทติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิพุติยามปีธรรมังสรนังคัจฉามิทุติยามปีสังคังสรนังคัจฉามิตาติยามปีพุทธังสรนังคัจฉามิ ตติยมปีธรรมมังสารนังคัจฉามิตตติยมปีสังคังสารนังคัจฉามิบทที่6บทสวดสัจจวิยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสดทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญงธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญงสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสดทิเมโหตุสัพพทา บทที่7จ็ดปวดสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพระขวาสเกสุวิหารติกปิลวะวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิขุสตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิขุสังคันจ์อัตโขจตุนังสุดทาวาสก,กายการังเทวานังเอตะ ถโหสิอายังโหพระขวาสเกสุวิหารติกบิละวัตถุสมิงวหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสันทิงปันจมัตเตหิพิคุสเตหิสเพเหวะอระหันเตหิถ้าสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติพระขวันตังทัศนายพิคุสังคันจ์ยันนูนะมายามปีเยนะพระขวาเตนุปัสสังกเมยมามะอุปสังกมิตวา พระวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัคโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะพะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเรยยระภาษาริตังวาพาหังสัมมินเชยะยเอวะเมวะสุทาวาสิสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระขวะโตปุระโตาปาตุระหังสุอัคโคตาเทวตาพระวันตังอภิวา เทวาเอกมันตังอัถังสุเอกบมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระคัโตสัตติเกยิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหายอิมังสัพธรรมะสัมยันทักขิตาเยวะอราชิตสังคันติอาโขปาราเทวตาพระขัโตสัตติเกียิมังคาถังอภาสิอันตระพิขโวสมาธาถังสุ อิตังอ well ัตโนอุชุกับมะกังสูสาระหิวสเนตานิฆาเหตวาอินทยานิรักขันติปัิตาติตอัตโขอปาราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตตาบาขีรังเชตวาปะรีคังอินทะีรังโอหัจามาเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจกขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปาราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิต พุทธังสารนังขตาเสนาเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติอัถโขพระควาอัคโทพระควาอัถโขพระควาพิขูอามันเตสิเยปูยนนพิขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาผลติตถาคตางทัสสานยะพิขูสังคันจัเยปิเตพิขเวอเหสุอติตามัฏฐานอรหันโตสัมมาสัพพทธา เตสัมเตสัมปิพระขวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหงสูงเสยยะถาปิไมหันเอตระหิเยปีเตพิขเวพระวิสันติอนาคาตบัฒนานางอรหันโตสมมาสมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตากพระวิสันติเสยยะถาปิไมหันเอตระหิอาจิคิสามีพิขเวเทวกายนางนามานิ อิตายสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถสาธุกรรมานาสิกโรถาภาพสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตพิขูระวตโตปัจจโสสุระขวาเอตหะวจุจสีนงกับมนุษย์กสามิยัตถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาขี้ริขพะรัง ปหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสาลีนาโลมหังภาโลมหังสาที่สัพพโนโอธาตามณะสาพุทธสุธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาปิละวัทเวตาโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสัสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอาตัปปวะกรรุ สุตวาพุทธะาสหาสนังเตสัมปาตุรหัหงยานังอมนุสานะทัศนังอเปเกสะตะมัทคุสหัสสังอัฏฐสัตตรินสตังเอเกสหัสสานางอมนุสานะมัททสุงอ,นะงอเปเกนันตมัทคุงที่สาสภาปูตาอหงตันจะสัพังอภินญายะมะฟักกิตวานะจารุมาตตัวมันต,ตัยสัทธาสาวเกสัสนระเต เอวกายาพิการตาเตวิชานาถาพิขบโมเยโวหังอิติยสาบิขิราหิอรุปปุพทโสสัตตสหัสสาวยะขาภุมมากาปีละวัตถวาอิติมันโตชุติมันโตวันนบันโตยะสัสสินโมทมานาพิการมุงพิขูนังสมิติงวานันชาสหัสสาเหมวตายะขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนบันโตยะสัสสิน โมทมานาพิกามุงิขูนังสมิตริงว่านังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวมันโตยตัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงว่านังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวมันโตยตัสสินโนโมทมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงว่านังเมษามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวมันโตยตัสสินโนโมทมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงว่านัง คุมพิโรราชาค้าหิโกเวปุลัสสนิเวสานังพิโยนังสตังสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสติคุมพิโรราชาค้าหิโกโสโปาคาสัมมิติงวังปูริมันจะที่สังราชาทตารัถโผปาษาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสปุตตาปีตาสะพระหะโวอินทนานามาภมา,าลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันตุยสัสสิโนโมทมานาพิกามุพิกูนังสัมมิติงวังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตับปะปะ ตับภาาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายศสิโสพุทธาปิตาสะพะโวอินทนามามหภาภลราอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศศิโนโมทวานา,น,า,า,โโาน,นิกามุพิุนังสมิติวานาันนปัจชิมันจากทีิสราชาวิรูประโกปภาษาสตินาคาดังอธิปติมหาราชายศสิโส ปุตตปีตัสสะพหะโวอินทนามามหาปาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาันโตยะสัจสีโนโมทมมนาพิกามุงพิกูนังสมุตติงวรังปุตตรันจัดที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอาธิปติมหาราชายะสัสีโนปุตตปีตัสสะพหะโวอินทนามามหาปาาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัจสีโนโมทัมนาพิกามุงพิกูนังสมุตติงวรัง ปุริมาทิสังทัตตารถโถทักขินเนนะวิรุทธโกปาจเชเมนะวิรูปโขคูเวโรอุตารังทิสังจัตตารเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทธันละมานาทรรสุวะเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสถามายาขุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากกินนุมันทุนิวันคันทุจัก อะนาโทโอปมัญโยจ่เทวสูโตจ่มาตริจิตเสโนจ่คันตะโพนาโรราชาคชายโยสัชะยโนสะโพอาคูปัญจสิหขเจนะติมพระรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยสจาราชาโนคันทพพาสหาราชุติโมทมานาพิการมุงพิขูนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหสตักา,กา ัมพลัสสตาราอาคูปายาคาสหายชาติพยิยามุนาทัตรัฐาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหาระมหานาคโคโศปาคะสมมิติงวันังเยนาคราเชสหสสสารันติทิพาทิชาปักขิตวิสุทธจักขูเวหายสาเตวานามัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามาพยันตธาธานาคราชานามาสี สุปันนโตเขียมมะามกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะหยันตานาคาสุปนาสารณะมังสุพุทธังชิตาวชิราชเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรสาวาสาวัตเยเตอที่มันโตยะทัสโนกาลกัญชามหาพิสวาอสุราธานเวคษสาเวปจิติสุติจจะมหาราโทนมจิสหะสมันสตันจะ พระนิบุตตานางสัพเทเวีโรจานามกาสันในหิตาว่าพาระเลียงเสนางราหุพัธมุป,ปาข้าวสุสม,มยโยธานิพัันเตพิคูนางสม,มิติงว่านางอาโปจจเทวาปัทวีจเตโชวาโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยะยสสสาสหเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายสาัสสินโนเทัศเตทัศนากายาสับเพนานัตตานิโนอิทิมโตชุติมนโตว,นวันลวันโตยัสสิโน โมทมานาพิกามุพิกุลนสมิติวานังเวนทูจะเทวาสหดีจัสมาจะทุเวยามาจันทสูปานิสาเทวาจันทม,มาคูปุรคิตาสุยัสูปานิคาเทวาสุยมาคูปุรคิตานขตานิปุรักคิตาวา,าคูมันทะอาคูมันทวะละหกาวาสวนางวาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทะโถทัทเตเตทตถากายาสเพนานาตนิโน,โนอิทิมันโตชุติมโตว,วันละมันโตยะตโน โมมามาณพิกามูพิกุลนางมสมิติงวะน,นางอาถาคูสหภูเทวาชรลามัคขิสีริคาริวะอาริธากาจารชาจารุมาปุพานิพาสีโนวรุณาสหาธรรมมาจาัจจุตตาจัปนีชากาสุเรยยะวุจิราอาภูอาภูวาสวะเนสีโนทัศเ,เตเตทศธากายาสพเพนานัตตริโนที่มันโตชุติตนะมันโตนะมันโตยสโนโมมามาณพิกามูพิกุลนงมสมิติงวะนัง ส,ส,สมานามหาสมานามานุษสามานุษสัตตมาคิทาปะทุศิคาอาคูอาคูมโนปะทูสิคาอถาครัวหารโยเทวายีจารโอหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวาสโนเซเตทะทากายาสัพเพน,นละลนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันโนมันโตยัสสิโนโมทมานานิฟามุนพิโคนาสัมมิติงวะลังสุกากระุกมหาอารุณาอาคูเวคานะสาสหาโอทาโอธา,าตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สถามัตตาหาราคาชามิศกาจายัสสิโนฐานะยังอาคาปะชุุโนโยนิสาอภิสวัสดีทัศเสตเถทสถากายาสเพรนาตะวันโนที่มันโตชุติมันโตวันละวันโตยสสินโนโมถามานาพิการมุพิกูนสันมิติวะในเคเมิยาตุสิตายามากัากาจายัสสิโนสมพิตการาพระเศถาชตินามาจะอาสวะ นิมานาตติโนโอาคูอัฐาคูปรนิมิตาทัศเตเตทัศนากายาสเพนานานตตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสิโนโมทมาณาพิกามงพิกุลนังสมิติงว่านังสัเทเตเทวานิกายาสเพนานานตตานิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธาสหาปวุทธชาติมัคขีหลังโอคาตินนามนาสวังท่าเขีโมคาตารังนาคังจันทางวะอาสิตาติตังสุพรามมาปารมันตจากปุตตาอิทิมัโตสห สันนังคุมาโรติสะติโสจะโสปาค้าสัมมิติงวาง่านังสหัสพรมมารโลกานางังสหายพมมาทิทตถาติอุปปันโนชุติมันตัวพิสมากายโยิยะศาสินโสท่าเสตีทาเส تم, ท,าทาเสถาอิาส,าส,าสราอาคูปัจเจกาวะสาวัติโนเตสันจะมัดชาโตอาคาหาริตัปราริหานิตปาริวาวิโต เตจะสเพอภิการเตสินเทเทเวสพมเกมาราเสนาอภิกามิกปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอธาคันหะถาพันทะถะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตถโกจินังอิติตัถามหาเสโนกันหาเสนนัปเปสยิปานินาตะละมาหัจฉะหัจฉะสระสรังกัตวานะเฮระวัง ยาถาปาวุสโกโมเมโคธานาันโตสวิชุโกตทาโสปัตตปัจจุทาวต,ติสังคุโตอาศยังวเสตันจะสัพพังอภินญ,ญายะวัิตาวานะจักปุมาตตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกศส,สเนรรเตมาราเสีนาพิกันตาเตวิชานาถาพิขวโวเตจาาตัตตาปะมักรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนาวีตาราเคหิปกามุง เนสังโรมัปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ